คุณทั้งสองคนต่างฝ่ายต่างแอบชอบกันอยู่ค่ะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย มันไม่ใช่แค่คุณแอบชอบเขา เขาก็แอบชอบคุณ แอบรู้สึกสนใจคุณ แอบรู้สึกดีๆกับคุณ คือต่างฝ่ายต่างแอบชอบกันและกันอยู่นะ รู้ตัวไว้เลยค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย หากที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมา เขามาทำดีกับคุณ มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษ รู้สึก รู้สึกว่าเขาทำกับเราไม่เหมือนคนอื่นๆ หรืออาจจะมีความใส่ใจความห่วงใยหรือว่ามาคอยช่วยเหลือคุณน่ะ ต้องบอกเลยว่าการกระทำของเขาเหล่านี้ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนจิตใจดี แต่เป็นเพราะเขาสนใจในตัวคุณ แล้วก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนั่นแหละว่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเขารู้สึกดีๆกับคุณเหมือนกันชอบคุณเหมือนกันนะคะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้างหรือเปล่า คือต่างฝ่ายต่างเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้ค่อนข้างมากนะ บางครั้งบางทีก็ดูเหมือนสนใจ บางครั้งบางทีก็ดูเหมือนนิ่งๆเฉยๆ ดูเหมือนไม่คิดอะไรเลย มันก็เลยทำให้ต่างฝ่ายต่างเป็นการแอบชอบกันอยู่เงียบๆแบบเนี้ย แล้วบางครั้งบางทีนะต้องบอกเลยว่าทีท่าของคุณเนี่ย มันยิ่งกว่าเขาอีกนะ คุณนะเก็บอาการเก่งนะ คุณนะเก็บอาการเก่งมากนะคะ ชอบเขาแต่เก็บอาการเก่งมากจนทำให้เขาเองก็ค่อนข้างไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรกับเขาก็ได้ แต่เขาอะสนใจในตัวคุณแล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนที่คุณแอบชอบเขาชอบคุณหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะจ๊ะ ของเกรตูเลจาน ใครแล้วก็นายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ